หนังสืออะไรเนี่ย ฉันชอบมันจังเลย มันเหมือนกับโดจินมากเลย แต่แค่มันไม่มีภาพ ถ้ามันมีอีกฉันจะอ่านเพิ่มนะ ฉันโคตรชอบมันเลย ข้างในรถไฟนี่มันมีอีกหรือเปล่า ฉันขอถามหน่อยนะ
บ้าเอ้ย แม่งตัวบักเอ้กเลย เราทำไงกับมันดี
แล้วก็ถ่ายรูปมันดิเฮ้ย
แล้วมึงรอใครตัดริบบิ้นล่ะ
รถถังหรือโนเกียววะเนี่ย ถึกชิบหายเลย
บ้าเอ้ย แม่งทำกูดำแน่นอนเลย
หัดเคาะประตูบ้างสิวะ
ยิงไอ้ยุงพวกนั้นให้หมด ก่อนที่มันจะส่งพวกข้อมูล <laughs> ชี้ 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 พวกฉันมันเหลือ คือไม่ไหวแล้ว เลเวทานไม่เคยสามารถเอาชนะ KV44 ได้เลย แต่ฉันอาจจะสามารถชนะได้นะ แต่แม่งอุปสรรคเยอะชิบหาย
ท่านหัวหน้า มีสายจากอุบาเชชิมะ เหี้ยอะไรวะ